โอ้ย คุณ นี่คุณเคาะทำไมเนี่ย โอ้ยคุณ เฮ้ย คุณจะพังบ้านเขาเหรอ คุณ เฮ้ย คุณ ทำไมมีกระดูกอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ขอโทษนะคะ
คุณเลิกกลัวได้แล้ว คุณเป็นตำรวจนะ เป็นกระดูกของผู้หญิง
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
ผู้หญิงกับผู้ชายจะแตกต่างกันที่กระดูกเชิงกราน กับทรงของเบ้าตา ของผู้หญิงทรงเบ้าตาจะเป็นทรงกลม ส่วนของผู้ชายจะเป็นทรงเหลี่ยม รอยที่กระดูกเชิงกราน บอกว่าผ่านการมีลูกมาแล้ว กระดูกนี้น่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า 20-30 ปี ซึ่งถ้าเป็นคดีก็คงจะหมดอายุความที่จะฟ้องไปแล้ว
20-30 ปี แล้ว แบบนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ากระดูกพวกนี้คือใครอ่ะ
มีคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเราได้ โครงกระดูกที่อยู่ในห้องนั้น เป็นของใครล่ะครับ
ฉันจำเสื้อผ้าได้ค่ะ น่าจะเป็นของคุณไพลิน ลูกสาวคนเล็กของเจ้าของบ้าน ทุกอย่างในครอบครัวนี้พังลงตั้งแต่คืนนั้น คืนที่คุณไพลินถูกลุมข่มขืน
ยังมีหน้าไปปลอบมันอีกมึงเลี้ยงลูกตามใจจนมันใจแตกแบบเนี้ย นี่มึงจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ฮะ กูหาผัวที่ดีไว้ให้มันอ่ะแล้วกูก็ตามใจจนมันแบบนี้ความผิดมึงแต่มึงกู ลูกเลยอาย
คุณพ่อคุณไพลินเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคม ทุกคนเลยพยายามปกปิดเรื่องนี้ เพราะคุณพ่อคุณไพลินกลัวเสียชื่อเสียง
ไม่ต้องไปโรงพยาบาล ให้มันคลอดที่นี่ จะตายก็ให้มันตายไป
คุณ
เงียบ แล้วเรื่องนี้ห้ามใครรู้ เข้าใจไหม
คุณ หนูคะ ไม่เอา เอามันออกไป เราเกลียดมันเอามันออกไป แสดงว่าเด็กชายคนนั้นเกิดมาจากการที่ แม่เขาโดนข่มขืนเหรอคะ
เขากลายเป็นเด็กที่ไม่มีใครต้องการ เพราะศีลธรรม ทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ เพราะความอับอายและความเกลียดชัง ทำให้เขาถูกขังไว้อยู่ในห้อง จะอยู่ก็ไม่ได้ จะตายก็ไม่ได้ เด็กคนนั้นไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน ไม่มีการแจ้งเกิด เขาโตขึ้นมาด้วยการถูกขังไว้อยู่ในห้อง ฉันกับเขาโตขึ้นมาด้วยกันค่ะ เด็กคนนั้นต้องถูกขังในห้องนั้นตลอดไป หน้าที่ประจำของฉัน คือเอาอาหารไปให้เขาค่ะ
ปฐมกาล กินข้าว
ฉันเป็นคนเดียวในบ้านที่ได้เจอเขา
ปฐมกาล
บางครั้ง ฉันก็แอบเอาหนังสือไปให้
หนังสือ
เขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ฉันว่าเขามีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น ดูเหมือนว่าเขาอ่านความคิดคนออก ทุกคนในบ้านหวาดกลัว รังเกียจเด็กคนนั้น ไม่เว้นแม้แต่คุณไพลิน แม่แท้ๆของเด็กคนนั้นเอง
เงียบ บอกให้เงียบไง บอกให้เงียบไงบอกให้เงียบบอกให้เงียบ แล้ว คุณยังจำหน้าเด็กชายคนนั้นได้อยู่ไหมคะ ใช่คนนี้หรือเปล่าคะ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย